ไปร่วมทำงานที่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้างกับซีรีส์มองการ
ครับเอ่อไปทำงานกับญี่ปุ่นถ่ายซีรีส์ที่ญี่ปุ่นสนุกสนานอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับเขาดูแลดีมากครับ
อ่า
เออ
เห็นบอกว่าเขาทำตามคิวเป๊ะๆๆเลย
ใช่ใช่แบบว่าคืออย่างที่เรารู้กันว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ทุกอย่างเป๊ะหมดแบบรถไฟบอกว่าจะมากี่โมงก็ตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีวันที่แบบว่าวันที่แบบเขานัดผมหกโมงที่ที่พักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีรถมารับ ผมก็ลงมานั่งรอประมาณสักแบบว่าตีห้าห้าสิบเก้าแล้วมันเงียบมันเงียบมากมันไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิตตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าเฮ้ยอยากเห็นนะว่าแบบว่าความเป๊ะของเขาจะถูกหรือว่าทำลายลงไหมตีห้าสิบเก้าก็คิดอยู่ บอกบอกพี่อุ๋มที่ไปด้วยกันบอกว่าพี่อุ๋มเนี่ยผมว่าเขา late แน่เลยวันนี้พี่เขาต้องทำลายกฎระเบียบของตัวเองที่มีมานานอะไรอย่างเงี้ยกำลังจะเลขเวลาตีห้าสิบเก้ากำลังจะเปลี่ยนเป็นเลขหกปึ้งผมมองที่พื้นอยู่ล้อค่อยๆขับเข้ามาหกโมงอะไรไม่มีอะไรครับผมแค่รู้สึกว่าเขาเขาเป๊ะ
เออ อ่ะเห็นบอกไอ้บอกว่ากระแสดีมากที่นู่น
มากๆอ๋อครับก็ดีใจที่ที่ที่ทั้งคนญี่ปุ่นแล้วก็คนไทยพอได้มีโอกาสดูครับ มันสนุกมันสนุกเป็นเป็นซีซั่นที่สามแล้วครับ The Great Haruko ครับ
อืมไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปตอนที่เขามาสนใจเขาบอกเหตุผลยังไงว่าทำไมเขาถึงสนใจเรา
เออ ว่าถึงต้องทำไมเขาเลือกเรา
ผมผมไม่ได้ถามครับผมไม่ได้ถามครับพี่แต่ว่าเดี๋ยวถ้าผมเจอผมจะถามทีมงานญี่ปุ่นอีกทีครับ
อ่ะรู้สึกไงที่เขาเลือกเรา
แล้วเราคิดว่า
รู้สึกไงที่เขาเลือกเรา
ผมดีใจมากผมสนุกสนานเพราะว่าผมชอบความเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะ enjoy กับการกินอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอไปญี่ปุ่นก็ได้กินข้าวกองเป็นอาหารญี่ปุ่นทุกมื้อแค่นี้ก็ happy แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพอได้ร่วมงานแล้วมันได้อะไรกลับมาบ้างสำหรับเราจากการร่วมงานกองต่างประเทศ
ผมว่าอย่างแรกอะสำหรับผมในฐานะนักแสดงมันทำให้เห็นเฉดของการแสดงของนักแสดงต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพอเราอยู่ในวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอะวิธีการแสดง pacing ของแม้แต่การพูดการเคลื่อนไหวอะมันต่างกันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้เฉดใหม่ๆของของ acting อะไรเงี้ยครับก็ก็ดีใจแล้วก็ทีมงานก็น่ารักมาก ทุกคนแบบว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับ
อืม จีรู้สึกไงว่าในประเทศไทยเราก็ดังอยู่แล้วพอมันก็เลยดังไปถึงญี่ปุ่นตรงนี้มันต้องปรับตัวยังไงกับเรื่องพวกนี้
จริงๆก็ไม่ไม่ได้ต้องปรับตัวอะไรเยอะครับเพราะว่าเหมือนกับโชคดีที่เจอคนรอบข้างที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ที่ไทยก็เนี่ยมีทีมอนงที่น่ารักมากๆคนรอบตัวน่ารักแล้วก็ไปเจอญี่ปุ่นก็น่ารักมากตอนนี้ก็ปิดกล้องก็ปฏิญาณเป็นแก๊งลูฟี่ครับขึ้นเรือด้วยกัน
เรียกว่าแฟนคลับเราตอนนี้ worldwide มาก แต่ว่ามี inter fan แล้วก็มีแฟนไทยเยอะไปหมด
ครับ ใช่ๆวันนี้ก็มาด้วยแฟนๆไทยครับ
อย่างอย่างที่ญี่ปุ่น
มันทำตัวลำบากมันมันทำตัวลำบากมันหมายถึงว่าเขามากรีดรอเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่เลยครับผมผมก็ปกติ
เออ
enjoy ดีใจที่ทุกคนมาครับ
อย่างที่ญี่ปุ่นมีคนจำเราได้เยอะไหมคะ
เขา
เออ
จี้จี้จี้
เขาเรียกเราว่าอะไรเขาเรียกเราว่าอะไร
เออเขาเรียกอะไรเรียกว่าอะไร
เขาเรียก
สาวญี่ปุ่นเรียกว่าอะไร
จีจี
จี
ครับจีสั่งจีสั่ง
จี้เหรอ จี้สั่งอ๋อ
จีสั่งครับ
เออ
มีมีบ้างครับเพราะว่าล่าสุดไปไปโอซาก้ามาครับแล้วก็ไปตลาดปลา เอ่อคุโรมงครับแล้วก็ไปกินปลาทูน่าที่แบบว่าที่ตลาดเขาก็จะแล่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็จำผมได้ว่าคนนี้เล่นเล่นซีรีส์ที่ญี่ปุ่นอยู่เขาก็เลยตามให้ไปแล่
อ่าและสด
อ๋อ
ใช่ถ่ายรูปมายังไม่ลงเลยครับว่าจะว่าจะตัดมาลงอยู่ฝากดูด้วยนะครับจริงๆก็ไม่มีอะไรมากแค่ผมไปแล่ทูน่าแต่ว่ามันเป็นทูน่าชิ้นละสองล้านเยนนะครับมันใหญ่มากใช่ครับก็เลยตื่นเต้น
เจ้าแรกเราได้กินไหมหรือว่า
ขอให้ผมชิมด้วยผมใช้มือกินเลยเดี๋ยวผมจะรีบตัดคลิปมาครับ
อย่างพอความดังมันเข้ามามาทำตัวลำบากอาการไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วย character เรามันค่อนข้างชัดเจน
เอ่อจริงๆมันก็มีจุดที่ยากแล้วก็ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆก็จะพยายามคือผมว่ามันเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อไม่ดีได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากจะใช้สิ่งที่มีตรงนี้ส่งต่อพลังบวกให้ทุกคนในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆค่ะ ถ้าถามว่ามันดีมันดียังไง
มันดีคือสำหรับผมผมรู้สึกว่าเราได้เป็นเหตุผลในรอยยิ้มของใครสักคนในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็รู้สึกว่าเออตั้งแต่เด็กแล้วว่ามันยากนะชีวิตอะมันเหนื่อยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้เป็นเหตุผลให้เป็นรอยยิ้มของใครสักคนเล็กๆเพื่อมีกำลังใจในวันต่อไปผมรู้สึกว่ามันมีความหมายต่อผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเออดีใจที่ได้ส่งต่อ
อ่า อ่าแล้ว
สิ่งเหล่า
อ่ะแล้วจุด
ข้อ
นั้น
ที่มันยากอ่ะแล้วจุดที่มันยาก
ข้อไม่ดีคืออะไรที่บอกไม่ดีคืออะไร
ก็จุดที่มันยากเหรอครับอืมบางทีก็การที่จะต้องการที่จะต้องประคองตัวเองอยู่ใน
อยู่ในแบบกรอบเส้นเส้นที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
บางอย่างอะไรเงี้ยเพราะว่าใช่ๆแบบว่าผมก็เป็นพยายามเป็นตัวเองให้มากที่สุดนะครับแต่ก็ก็รู้ว่าแฟนๆเป็นเป็นเด็กๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะเป็นคือคือ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเลยเป็นตัวเองแล้วต้องเป็นตัวอย่างมันยากไหม
จริง ผมรู้แล้วจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากแต่ว่าเหมือนการที่มีแฟนๆมาอยู่ตรงนี้ครับมันทำให้ผมมีสติมากขึ้นที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เอาจริงๆเหมือนผมเหมือนพอผมรู้สึกพอเขาให้ผมเป็นกำลังใจของเขาผมก็ไม่อยากทำให้เขาผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยโอเคมันก็เป็นทำให้เรามีสติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันต้องปรับตัวเองเยอะไหมอ่ะ
ไม่งั้นพอคนรักมาก เออหรือว่าต้องเลิกอะไรไปไหมเลิกในสิ่งนี้ไปเพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันมีมั้ย
ไม่ไม่ไม่ให้แฟนๆผิดหวังในบางเรื่องเออ
ไม่เลยครับไม่เลยผมผมเป็นเหมือนเดิมเลยครับ
อ่า
แต่ผมเป็นแบบเป็นคนเดิม
เป็นสียังไงก็สีอย่างนั้น
ติ๊งต้องเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าก็จะมีสติมากขึ้นครับใช่
อย่างดาราบางคนพอมีคนรักมากๆมันก็จะมีพวกสาแสงที่แบบรักเรามากไม่อยากให้เรามีแฟนจีกลัวว่าอนาคตมันจะเกิดอย่างนั้นหรือว่าทุกวันนี้มันมีแล้ว
จริงๆก็มีบ้างครับแต่ว่า
ที่บอกห้ามเรามีแฟนห้ามเราคุยกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่แฟนคลับผมน่ารักยังไม่มีใครห้ามอะไรครับ
อ่าอ่า
ใช่ๆแล้วก็เออผมผมโชคดีที่แฟนๆของผมน่ารักครับพี่
มันกลัวไหมในอนาคตถ้ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์ขึ้นมันจะมีคนรัก
ไม่กลัวผมผมจะส่งพลังบวกให้เขาครับ
เอออ่ะแล้ว
พลังบวกไม่ใช่
อะไรคนจะห่วงศิลปินของเราว่าห้ามมีแฟน
ครับ
พลังบวกไม่พลังบวก
ห้ามอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เฮ้ยหมายถึงจริงๆนะพี่หมายถึงว่าคือคนเราอะ ต่อให้เป็นชาแซงหรือว่าจะเป็นภาวะอะไรก็ตามอะมันแปลว่าเรามีปัญหาอะไรบางอย่าง ซึ่งทำให้เรามีภาวะนี้
อ่า
แสดงว่าการการ มันแปลว่าเขาต้องการการเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างอะไรเงี้ย
อ่าแต่จริงๆด้วยความที่เป็นจีเนี่ยแล้วแฟนเราส่วนมากจะเป็นผู้หญิง
ครับ
ผู้หญิง
เยอะ
ครับ
มันก็จะต้องมีความที่ห่วงในตัวความเป็นจีอย่างเงี้ย เรามีการทำความเข้าใจกับแฟนคลับไงหรือว่าเราแสดงออกชัดเจนว่าเราก็คือเรา
เขาดูไม่ห่วงเลยนะ
เออ
ห่วงผมห่วงพี่เหรอ
อ่า
มันยังไม่ถึงเวลา
ห่วง
อ๋อครับ
จ้ะ
ยังไม่ถึง
เขาบอกว่าห่วงนี่ไง
ครับ
เออไม่ไม่อะไรคนจะแซวว่าเฮ้ยถ้าเป็นจีดังขนาดนี้มีแฟนได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าอนาคตอะไรเงี้ยเออ
ครับ อ๋อ
พาดหัวรอแล้วเนี่ย
เออ
เออ
เออแบบจีจะมีแฟนจริงๆได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
เออ
นั่นน่ะสิผมยังไม่ถามเลยเดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จผมเดินผมเดินไปถามเลย
อ่ะเดี๋ยวขอได้ไปถามเขาตัวต่อตัวเหรอ
อ่ะจริงถ้าเกิดเราคิดว่าถ้าเกิดเรามีแฟนเขาจะโอเคไหม
เออ เออ
ผมคิดว่าโอเค
เออ
เพราะว่า ผมว่าเราเป็นแบบว่าเป็นเพื่อนพี่น้องเป็นกัลยาณมิตรคอย support ให้ ชีวิตดีขึ้นมีกำลังใจในการใช้ชีวิตในทุกๆวันมากขึ้นมากกว่า
อืมแล้วตอนนี้มีไหม
เออตอนนี้ตอนนี้มีไหม
อุ้ย
แต่
ไม่มีครับโสดสนิทสิทธิ์สายหน้า
เอ
เออแต่ถ้า
โสดจริงเหรอ
อ
มีจะแจ้งใช่ไหมถ้ามี
จริง
เออ
จะแจ้งพี่ทราบใช่ไหม
ถ้ามีจะแจ้งให้ทราบครับใช่
ต้องต้องต้อง
อ่ะถ้าถ้าเกิดถามว่าสเปคจีเป็นยังไงคะ
เออ ได้ละ
ถ้าชี้มาที่ อุ้ย
มีมีหลายแนวให้เลือกตรงเนี้ย
ครับ <laughs> เฮ้ยผมไม่มีสเปคเลยแบบว่าถ้าเจอแล้ว spark joy ก็
เออ
ก็ได้เลยครับ
แล้วที่ผ่านมามี spark ใครไหมคะ
ยังไม่มีเลยพี่อยู่แต่เนี่ยอยู่แต่กับ ทีมงานอยู่แต่กับ
เออ
พี่เอสนาไฟ
เออไอ้จริงเราเหงาไหม
ไม่สรุปภาพนี้สปาร์กระทำไทย
เออจะปากทำไทย
ผมว่าเนี่ยแหละจะมีไทม์เนี่ยแหละ
เออ
มาเที่ยวไลฟ์เที่ยวคือกัน
จริงๆเราเหงาไหมพอโสดมาพักใหญ่
จริงๆทำงานตลอดเวลาจนแบบว่า จน
เขินเขินเขิน
เริ่มเริ่มขยับไมค์ละเริ่มเขินเลย
อันนี้เขินเหรอ
เอ้ยถึงว่าความเหงามันมีแต่ผมก็ไม่รู้มือไม้ไปไหนอะพี่
แป๊บนึงจิกยกไม้ขึ้นมาทำไมก่อน
เออ
เขินเขินเขินเหรอ
คือคือความเหงามันก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทำงานแล้วมันก็
ดูแลไมค์
มันก็ลืมใช่ครับ
เอออ่ะตรงตรงนี้พอจะเป็นสเปคได้ไหม
อืม
ตรงนี้ตรงไหน
เฮ้ย
แก่ๆไหมคะชอบแก่ๆไหม
over qualify ครับ
เอาเอามันมันดีเกินไปค่ะ
ครับ ดีเกินไปครับใช่
เออโอเค
จริงแต่แต่เราอยากมีแฟนนะ
ตอนนี้ยังเพราะว่ารู้เลยว่า
เออ
ไม่น่าจะมีเวลา
เออ
อย่างแน่นอนเลยครับถ้า ถ้าจะมีแฟนก็อยากจะดูแลให้ดีที่สุดถ้าจะต้องมีอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเกิดมีเปิดแน่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยผมผมชิลอยู่แล้วถ้ามีผมก็บอกมีแต่มันไม่มี
เออ
ครับอุ้ย
โอเค
ครับ
พี่จะรอนะคะ
ว้า
ขอบคุณมากครับฝากติดตามอนงสองด้วยนะครับเรื่องนี้แบบว่า สนุกมากผมพยายามไม่พูดเข้าเรื่องเพราะว่า คือทุกคนชอบบอกว่าผม spoil ครับแต่ว่าเนี่ยโอเคเอาเป็นว่าขอบคุณมากนะครับมันสนุก
เออ